หนูเป็นเรือนะ
หนาวไหมคะลูก
ไม่
ไม่หนาวนะไม่เย็นใช่ไหม
เออ
น้องตังวันนี้น้องตังตื่นแต่เช้ามาเล่นน้ำเลยค่ะ ตั้งแต่7 โมง
น้ำอุ่นจริง
น้ำอุ่นจริงเหรอทำไมปากสั่น
น้ำอุ่น น้ำอุ่นหรือว่าน้ำร้อนกันแน่เนี่ย
เหรออุ่นจนปากสั่นเลยเนาะ
ใช่ เพราะว่าเย็นมาก
เย็นมาก จะเป็นหวัดไหมนะ
ไม่หรอก น้ำไม่ถึงจมูก
อืม
ทำไมปากขยับได้ เราไม่เห็นใจเติมแล้วอ่ะ
หนาวสิลูก
ไม่หนาว ไปเล่นสระเด็กดีกว่า